Your pretty eyes make me smile and your little face.
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวนันทพัฒน์แก้วคำ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยุพาพรรณ พรหมสวัสดิ์
วันนี้เรามีความรู้ดีๆ เกี่ยวกับหลักและศิลปะการพูดทั้งหมด สี่ ข้อมาฝากทุกๆคน
จะมีความรู้ด้านอะไรบ้างไปรับชมกันได้เลยค่ะ
คำว่าหลักในที่นี้คือแนวทางอันมั่นคง เสมือนเสาหลักที่คอยยึดเหนี่ยว ศิลปะคือการแสดงออกอย่างมีชั้นเชิง เพื่อสื่ออารมณ์และความหมายผ่านรูปแบบต่างๆ เช่น เส้น สี เสียง หรือรูปทรง การพูดคือการเปล่งเสียงออกมาเป็นถ้อยคำเพื่อสื่อความคิด ความรู้สึก และเจตนาให้ผู้อื่นเข้าใจ เมื่อนำทั้งสามมารวมกัน หลักและศิลปะการพูด จึงหมายถึงการเปล่งเสียงออกเป็นถ้อยคำในการสื่อสารอย่างมีหลักการ อันประกอบด้วยความไพเราะ งดงาม และมีน้ำเสียง โดยครอบคลุมถึงการออกเสียง การใช้คำ ขั้นตอน การเริ่มต้นและลงท้าย รวมไปถึงบุคลิกภาพ
มาต่อกันที่ข้อสองค่ะ กระบวนการการพูดในการสื่อสาร ฮาโรลด์ ลาสเวลล์ ได้แบ่งกระบวนการการพูดออกเป็น ห้า ขั้นตอน หนึ่ง ผู้ส่งสารคือผู้เริ่มต้นของกระบวนการการส่งสาร สอง สาร ข้อมูลที่ใช้ในกระบวนการการส่งสาร สาม สื่อ เครื่องมือหรือช่องทางที่ใช้นำสารไปยังผู้รับสาร สี่ ผู้รับสารคือผู้ที่ได้รับสารจากกระบวนการการส่งสาร และเมื่อทุกอย่างสมบูรณ์ก็จะเกิดข้อที่ห้า การตอบสนอง ซึ่งก็จะเกิดขึ้นเมื่อผู้รับสารได้รับสารแล้ว ดังนั้นการพูดจึงสำคัญกับผู้พูดในฐานะของผู้ส่งสารมากๆค่ะ เพราะเป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการการส่งสาร ต่อไปเราไปรับชมความรู้ด้านบุคลิกภาพที่ดีของผู้พูดกันค่ะ
ภาพรวมของบุคคลที่ปรากฏให้เห็น ทั้งหน้าตา กิริยา มารยาท และการแต่งกาย ล้วนแล้วสื่อถึงบุคลิกภาพ ฉะนั้นบุคลิกภาพที่ดีที่ควรอยู่ภายในตัวผู้พูด จึงประกอบด้วยองค์ประกอบที่หลากหลาย เช่น ความดังของเสียงพูด น้ำเสียง การยืน การนั่ง การเดิน กิริยาท่าทาง และการใช้สายตา ดังคำที่ว่า คำพูดคือสะพาน แต่บุคลิกภาพคือเสาเข็มของความน่าเชื่อถือ
ขั้นตอนการเตรียมการพูดก็สำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะเป็นการเตรียมให้ผู้พูดมีความมั่นใจก่อนที่จะไปพูดในสถานการณ์จริง โดยวันนี้นะคะจะยกขั้นตอนการเตรียมการพูดมา ห้า หัวข้อค่ะ หนึ่ง การรู้จักการใช้จังหวะ เวลา โอกาส และสถานที่เพื่อไม่ให้ขัดต่อสถานการณ์ สอง การเตรียมเนื้อหาภาษาและร่างกาย เพื่อให้ผู้พูดมีความลื่นไหลไม่ติดขัด สาม การเตรียมสื่อเพื่อให้การพูดมีสีสันและได้รับความสนใจจากผู้ฟัง สี่ ฝึกซ้อมเพื่อให้ผู้พูดมีความเคยชินและลดความประหม่า ห้า ประเมินผลลัพธ์ ตรวจสอบข้อผิดพลาดทั้งในขณะการพูดและหลังการพูดว่ามีจุดไหนที่ควรปรับปรุงแก้ไขบ้างค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับหลักและศิลปะการพูดเบื้องต้น
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชม วันนี้พวกเราขอลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ